สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero แล้วก็ไอแลนด์ทัทิชาค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะมาเปิดโผ4หุ้นเด่นค่ะที่มีการจ่ายปันผลสูงมากเลยนะคะ Dividend Yield ของเขาเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสูงกว่า 6% ขึ้นไปทุกตัวเลยสูงสุดเนี่ย 12% กว่าเลยนะแล้วก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณสนใจหุ้นตัวไหนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะให้คุณเนี่ยเข้าไปศึกษาหน้ากราฟกันก่อนนะคะแล้วก็ทำการบ้านกันก่อนหรือว่าใครที่อยากจะเข้าไป Day Trade นะคะก็ได้มีคลิปที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการพาไปดูหน้ากราฟค่ะใน playlist ที่ชื่อว่ากราฟหุ้นพารวยและก็อีกหนึ่ง playlist ค่ะชื่อว่า DAY TRADE เลยนะคะในนั้นเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการดูกราฟเทคนิคในการ Day Trade นะคะฝากไว้เพื่อนๆด้วยเผื่อใครที่บอกว่าดูคลิปนี้เสร็จแล้วอยากจะศึกษาหน้ากราฟต่อก็ไปดูกันนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ก่อนเลยนะคะถ้ากดเรียบร้อยแล้วค่ะตามไอ้มาดูเลยว่าหุ้นปันผลสูงในวันนี้เนี่ยมีอะไรที่ติดเข้ามาบ้างตามเลยค่ะ บริษัทแรกค่ะ Globex Holding Management จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น GBX ซึ่งล่าสุดนะคะในวันที่ 4 มีนาคม 65 เนี่ยราคาปิดอยู่ที่ 1.70 บาทค่ะ Dividend Yield ของเขานะคะก็สูงสุดถึง 6.47% จ่ายปันผลเป็นเงินสดอยู่ที่ 0.11 บาทต่อหุ้นซึ่งจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 9 มีนาคมและจ่ายปันผลในวันที่ 10 พฤษภาคมปี 65 นี้ค่ะ 2. บริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MSC ราคาปิดล่าสุดอยู่ที่ 6.25 บาท จ่ายปันผลโดยให้ Dividend Yield สูงสุดอยู่ที่ 6.08% เงินปันผลได้รับอยู่ที่ 0.38 บาทต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 10 มีนาคม 65 และจ่ายปันผลในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ค่ะ 3. บริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น UPOCI ซึ่งราคาปิดล่าสุดของเขาอยู่ที่ 8.05 บาทนะคะ Dividend Yield อยู่ที่ 6.21% จ่ายปันผลเป็นเงินสดที่ 50 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ โดยจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 10 มีนาคม และจ่ายปันผลในวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นี้ และสุดท้ายนะคะเป็นบริษัทที่จ่าย Dividend Yield สูงที่สุดค่ะนั่นก็คือบริษัท Pacific Pipe จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น PAP ราคาปิดล่าสุดของเขาจะอยู่ที่ 6.70 บาท ให้ Dividend Yield เนี่ยสูงถึง 12.54% นะคะแล้วก็จะมีการจ่ายปันผลเป็นเงินสดอยู่ที่ 0.84 บาทต่อหุ้นขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 10 มีนาคมและจ่ายปันผลในวันที่ 20 พฤษภาคมปี 65 นี้ค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็สั้นๆเท่านี้เลยนะคะ และก็อยากจะเตือนเพื่อนๆว่าใครที่อยากจะลงทุนหุ้นเพื่อที่จะรอปันผลเนี่ยคุณจะต้องดักซื้อก่อนที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะ ไม่อย่างนั้นนะคะ คุณก็จะพลาดสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็จะไม่ได้รับเงินปันผลใดๆเลยนะคะ รวมไปถึงใครค่ะที่บอกว่าเข้าไปซื้อแบบสุ่ม4สุ่ม5อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีนะคะที่เขามีการจ่ายปันผลเนี่ยราคาหุ้นก็จะมีการปรับตัวลดลงเท่าๆกับราคาที่เขามีการจ่ายปันผลออกไป เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้นักลงทุนมือใหม่ก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมรับความเสี่ยงเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยากจะดูหน้ากราฟให้ออกก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่เคยทำไว้ใน playlist กราฟหุ้นพารวยนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ค่ะว่าในสัปดาห์นี้ช่วงตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคม 65 นี้จะมีการจ่ายปันผลรวมทั้งสิ้นเนี่ย90 บริษัทเลย แต่ว่าไอ้ยกตัวที่มีการจ่ายด้วย dividend yield สูงขึ้นมาในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ และตัวเองเนี่ยก็ต้องขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทำการบ้านต่อถ้าเกิดคุณชอบหุ้นตัวไหนในคลิปนี้จริงๆ เพราะว่าตัวไอแลนด์เองก็ไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อถือหรือว่าขายหุ้นตัวไหนค่ะ เอาละค่ะถ้าเกิดดูมาจนถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวไอแลนด์และก็ทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนทีมงานนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกไปอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยก็จะมีเป็น description อยู่สำหรับรายได้ที่เราได้จากการ donate ของเพื่อนๆนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะนำมามอบให้กับเด็กฝึกงาน และอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆต่อเนื่องค่ะ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือเพื่อนๆนะคะที่บอกว่ามีไอเดียอะไรดีๆ อยากให้ทำคลิปอะไรอีก อยากให้วิเคราะห์หน้ากราฟหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามกลับมาอ่านอีกทีหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนเนี่ยลงทุนโดยใช้สติเฮงๆรวยๆ แล้วก็สนุกสนานกับการลงทุน สวัสดีค่ะ